สวัสดีครับ ผมพี่ชัชพี่น้ำเหมือนเดิมในร้านรองเท้าผ้าใบมือสอง ร้านพลาสติกหรือร้านพี่ชัชพี่น้ำอะแหละใครคุณ ใครจะค้นหาร้านรองเท้าผ้าใบมือสองหรืออยากจะดูคลิปตัวอย่างรองเท้าก็เข้า YouTube เลยแล้วก็พิมพ์ว่ารองเท้าผ้าใบมือสองร้านพี่ชัชพี่น้ำเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดูรูปแบบเต็มเลย นะใครที่เป็นยังไม่เคยดูคลิปพวกนี้ก็คือวันนี้ ก็จะมา รีวิวรองเท้าคือรองเท้าร้านเราเนี่ยจะส่งอยู่ร้อยห้าสิบ แล้วก็จะส่ง สี่สิบห้าสิบคู่ขึ้นไปห้าสิบคู่ก็จะแถมสามถ้าใครสั่งร้อยคู่จะเหลือแค่ร้อยสี่สิบ แล้วก็จะแถมอีกห้าคู่ ถ้าใครสั่งร้อยคู่นะแต่ส่วนมากจะเป็นร้อยคู่เลยตอนหลังนะแล้วรองเท้าเราจะลงห้าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เอ่อจะคนจะสั่งรองเท้าไปขายออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เลยส่วนมากนะก็วันนี้มารีวิวให้ดูไม่ได้ไม่ได้มาคือมาโชว์รูปแบบรองเท้าหรอกก็จะมาบอกวิธีการคัดรองเท้ามือสองเบอร์ใหญ่ไปขายให้ให้ อ่าให้ทุกคนได้รู้กันก็คือถ้าใครอยากอยากคัดรองเท้ามือเบอร์ใหญ่ไปขายวิธีคัดเบอร์ใหญ่จะง่ายๆเลย เบอร์ใหญ่เนี่ยจะเป็นเบอร์ที่หายากอยู่แล้วเบอร์มาตรฐานนะเบอร์ใหญ่ประมาณสี่ สี่ สอง สี่ สามแค่นั้นนะสี่ สี่ สี่ ห้ามีแต่ว่ามันจะน้อย สี่ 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 ห้ามันจะเป็นเบอร์รุ่นไม่ต้องอธิบายเรื่องเบอร์รุ่นผมจะไม่อธิบายเลยจะอธิบายว่าแค่วันเนี้ยจะใครที่อยากขายรองเท้า ผ้าใบมือสองแต่อยากคัดเบอร์ใหญ่ไปขาย ซึ่งคลิปก่อนนั้นผมทำเป็นเบอร์เล็กไปขายให้ให้ดูแล้วไปหาดูแล้วกันว่ารองเท้า คัดรองเท้าเบอร์เล็กยังไงอะไรดูในช่องผมเนี่ยนะ ก็คืออย่างเงี้ยสมมติใครที่ไปเจออยากจะไปคัดเนี่ยวิธีคัดง่ายๆของรองเท้าเบอร์ใหญ่คุณคัดให้หลากหลาย แล้วมันเป็นเบอร์ใหญ่มันจะหายากถ้าพยายามมันจะสภาพตรงนี้ให้สมบูรณ์ คือหน้าเท้าเนี่ยให้สมบูรณ์จะคัดแค่หน้าเท้าให้สมบูรณ์นะ ส่วนผ้าใบตัวข้างในที่มันเป็นรอยขุยๆนู่นนี่นั่นช่างมันในส้นในเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้นะข้างในนะ ข้างนอกนี่ห้ามมีให้เดิมๆที่สุด วิธีคัดเบอร์ใหญ่ไปขายเดิมๆที่สุดแล้วเลือกเบอร์ ยี่ห้อเบอร์ใหญ่มันจะเยอะกว่าเบอร์เล็กมากมายจะจะไม่จะต่างกับเบอร์เล็กคือยี่ห้อเบอร์ใหญ่คือว่าถ้ามันเป็นทำทรงเนี้ยมันก็จะเป็นยี่ห้อหนึ่ง ทำทรงหนังทรงนี้ก็จะเป็นยี่ห้อหนึ่งซึ่งยี่ห้อตลาดบ้านเราบางบางคู่ไม่ได้ทำมันจะทำมันจะดังเป็นรูปแบบใครรูปแบบมันเบอร์ใหญ่จะต่างเบอร์เล็กเบอร์เล็กเวลาเราคัดเราคัดตลาดแต่เบอร์ใหญ่เราคัดเนี่ยอย่างเงี้ยโพนี่เราคัดได้นี่ของโพนี่อย่างเงี้ย เนี่ยวิธีคัดเบอร์ใหญ่ไว้ก่อนได้เปรียบทรงกีฬาทรงนี้ ยี่ห้อยี่ห้อไม่รู้จักแต่ว่า ขายแต่ของขายที่เมืองนอกแล้วกันเอาง่ายๆคิดง่ายๆแค่นี้แต่ว่า ยี่ห้อไม่รู้จักแต่ให้มียี่ห้อแล้วกัน แล้วก็เลือกเบอร์ที่มันใหญ่และสภาพสมบูรณ์ให้แบบนี้ คุณก็จะไม่เสียเปรียบ อ่ะถ้าเป็นเบอร์งี้สี่สี่สองคุณเลือกมาได้เลยคุณไม่ต้องให้สีนู่นสีนี้สีชมพูสี สีแดงไม่เป็นไร คือคือคือเปอร์เซ็นต์การขายจะน้อยกว่าสีปกติถ้าสีเขียวอย่างงี้ คือรองเท้าแต่ละรุ่นบางบางบางรุ่นมันโชว์สีเราก็เลือกเลือกรองเท้ารุ่นที่ว่า เอ้ยทรงนี้สีประเภทพวกนี้ขายได้เราก็เลือกไป เราคำนวณให้ตัวเองเลยพูดง่ายๆนี่ถ้ามันเป็นหนังยี่ห้อที่เราไม่รู้จักแต่ผมมาจริงๆอ่ะผมคัดรองเท้ามาขายเนี่ยคือคือขายส่งอยู่ร้อยห้าสิบเนี่ย ส่งห้าสิบคู่ขึ้นไปก็คือเนี้ย รองเท้าหนังพวกนี้ผมผมรู้จักรู้จักยี่ห้อแต่ผมแนะนำในคลิปนี้ใครอยากคัดเบอร์ใหญ่ไปขายโดยที่ไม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 ่รู้จักยี่ห้ออื่นนอกจากยี่ห้อตลาดของเราก็ ให้เลือกรูปแบบรูปทรงมัน คือรูปทรงตัวนี้มันเป็นหนังหมดเลยแล้วมันเป็นเบอร์ใหญ่สี่สองสี่สามให้คุณเลือกเลยคุณเจออย่างเงี้ยคุณเลือกไปเลยสภาพเดิมๆอย่างเงี้ย คุณเลือกไปขายเลยไม่ขาดทุนนะอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยพูม่าคุณเลือกเลยคุณไม่ต้องไปใส่ใจขอให้มันเป็นยี่ห้อพูม่า ที เอ็กซ์ สามเนี่ย รุ่นนี้อย่างนี้คุณเลือกเลย ยี่ห้อนี้ตัวนี้ไม่ใช่ New Balance แต่ว่าสีสันมันได้มันเป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ ยี่ห้อไม่ดังมันจะเป็นของจีนของเกาหลีของอะไรก็แล้วแต่เพราะเฮ้ยมันเป็นของจีนอย่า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 พูดนะเพราะรองเท้าของจีนเนี่ยบางทีแม่ง ยี่ห้อแม่ง มันดังมากอย่างตระกูลหลี่หนิงอันต้าเนี่ยขายในห้างบ้านเรายังมีสองสามพันเลย อ่ะถ้ามันเป็นของจีนของญี่ปุ่นของเกาหลีถือว่าโอเคดี นะประมาณนี้อ่ะดูนี่ Converse ถ้าเจออย่างเงี้ยทรงมันไม่ใช่ Converse เป็นผ้ามันเป็นทรง Converse ทรงอย่างเงี้ยคุณเลือกเลยอย่างเงี้ยขายเพจในเพจออนไลน์ในในออนไลน์ก็จะขายได้นะ ขายสดเบอร์ผู้ชายเนี่ยจะขายก็ราคา สูสีกับของผู้หญิงนี่แหละก็ประมาณอยู่ที่ถ้าผู้ชายขายเร็วๆก็ประมาณสามร้อยบาทในเพจสร้าง สร้างเพจขายหรือขายออนไลน์อะไรก็แล้วแต่เพราะตอนนี้มันจะช่วงโควิดนี้เขาจะขายออนไลน์กันเป็นเป็นหลักอ่ะนี่ว่าสี่สาม เดี๋ยวผมจะให้ดูอืม อ่ะถ้าอย่างเงี้ยคล้ายๆทรงแวนตัวนี้เบอร์สี่สามสี่สี่เลยถ้าคุณเจอรองเท้าประเภทเบอร์ใหญ่เงี้ยแล้วมันทรงสวยรูปแบบสวยเป็นผ้าสวยพื้นเดิมทุกอย่างเดิมแต่ยี่ห้อที่ไม่คุณรู้จักให้คุณเลือกไปขายเลยคุณจะขายได้ไม่มีขาดทุนอย่าไปเจาะจงเฮ้ยเบอร์นี้ต้องนู่นนี่นั่นผมไม่รู้นะแล้วแต่ อันนี้แล้วแล้วแล้วแต่เฮ้ยต้องเบอร์นี้ต้องยี่ห้อนี้มันแล้วแต่คน แต่ที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะรองเท้าประเภทนี้คือยี่ห้อผมไม่ต้องดังแต่รูปแบบของรองเท้ากับทรงรองเท้ามันสวยอย่างนี้ ผมไม่บอกยี่ห้ออะไรมัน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  บอกไปก็ไม่รู้จักแต่ว่าทรงเนี่ยเบอร์สี่สามให้เป็นทรงนี้พื้นเดิมมันเป็นยี่ห้อนอกยี่ห้อหนึ่งขายได้ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้สวยของจีนแน่นอนแต่เบอร์สี่สองเนี่ยคุณเลือกเลย เพราะผมเลือกมาขายคือไม่ต้องห่วงว่าผมเลือกมาขายก็คือขายได้อยู่แล้ว เพราะถ้าว่าไม่ผม ไม่เลือกมาขายเออผมไม่เลือก ผมเลือกมาแล้วขายไม่ได้ผมก็คงไม่ทำเพราะอย่างนั้นประสบการณ์ขายมันมีอยู่แล้วพวกนี้อ่ะอย่างเงี้ยทรงเนี้ย นี่คือคือคุณภาพของรองเท้าบางทียี่ห้อเนี้ยมันเป็นมันดังมากใน ในต่างประเทศ แต่ว่าประเทศเราอาจจะ ไปเน้นยี่ห้อหลักๆ หกเจ็ดยี่ห้อ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ผมแนะนำให้ดู ถ้าเจออย่างเงี้ยเป็นผ้าผ้าผ้าหนังกลับ เป็นหนังกลับ ตัวนี้เป็นหนังกลับและยี่ห้ออย่างงี้ แล้วเบอร์ใหญ่อย่างเงี้ย สี่ สี่ สอง คุณเลือกไปเลย เบอร์มาตรฐานผู้ชาย สี่ สี่ สอง คุณเลือกไปเลย ยู เอฟ อย่างเงี้ย สี่ สี่ สอง ดูใต้พื้นนี่ตัวนี้เบอร์สี่สองเงี้ย สภาพเดิมนะ มันต้องสภาพเดิม มันเป็นยาลองยี่ห้อ Converse ก็จริง แต่ให้เลือกสภาพนี้ อันนี้โปรกีฬา โปรกีฬาเบอร์สี่สามเนี่ย โอ้โห นี่ อ่ะ ไอ้ดาร์ทรงเก่าๆเงี้ย มีรอยขุยๆข้างในหน่อย ไม่เป็นไรนะ มีรอยนู่นนี่นั่นคุณอย่าไปใส่ใจ อย่าให้มันขาดข้างในส้นตรงนี้ อย่าให้มันขาดทะลุเข้าไปถึงเนื้อผ้า และเห็นเป็นหน้าเกลียดก็พอ เพราะทรงพวกนี้มันจะเก่าๆเซอร์ๆ มันจะมีราคาอยู่แล้ว มีราคาจะขายได้ถึง สี่ร้อย ห้าร้อย รุ่นพวกนี้แต่พื้นต้องเดิม ถ้าเป็นพื้นตัดต่อราคาจะตก ถ้ามันไม่มีพื้นตัดต่อตัวนี้พื้นเดิมนะ ตัวนี้อาจจะขายได้ในเพจถึง สี่ร้อย ห้าร้อย แต่ว่า พอเป็นพื้นตัดต่อเนี่ยอาจจะเหลือแค่ สองร้อย สามร้อย คุณก็คำนวณเอา ไม่ใช่คุณเจอพื้นตัดต่อแล้วคุณไม่เอาเลย ผมแนะนำว่าถ้าคุณเจอพื้นตัดต่อในรุ่นพวกนี้ให้คุณหยิบไปขาย อ่ะ ตัวนี้ เป็นของ Adidas นี่ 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 ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อไม่คุ้นหูเลย แต่เป็นทรงกีฬาเบอร์สี่สาม คุณเลือกเลย ได้เปรียบ เบคยัก บางคนก็ถามว่ายี่ห้อนี้มันจะดังรองเท้าหนัง แต่ว่าตัวนี้ยี่ห้อดีจริงๆ ยี่ห้อดีจริงๆ คุณดูตา คุณดูยี่ห้อตรงนี้ ไม่รู้จะมองเห็นเปล่านะ แต่ว่าผมให้เลือกที่รูปทรง ถ้าไม่คุ้นหูถึงคุณอ่านยี่ห้อออกก็บางทีไม่คุ้นหู แต่ถ้าใครอยากรู้ยี่ห้อมันคืออะไร ก็ไป search จำยี่ห้อไว้แล้วก็ไป search หาใน Google มันเป็นของอะไรแค่นั้นเอง อ่ะ สโกโน่อย่างเงี้ย อ่ะ สโกโน่เนี่ยได้ อันเนี้ยจีนเห็นไหม ถ้าอันนี้เป็นรองเท้าจีน แต่คุณดูทรงมันเด็ก ทรงแม่งโคตรสวยอะ เนี่ย เนี่ยทรงให้เลือกรองเท้าแบบนี้ไปขาย แต่ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่นะ นี่ นี่ สวยๆเลยเนี่ย กองเนี้ยที่มาเนี่ยเรามานั่งดันเนี่ย ถ้าเป็น K-Swiss เนี่ย K-Swiss มันจะมีทั้งตอนนี้กี่ทีนะ เนี่ย ถ้าเป็น K-Swiss ก็จะประมาณนี้ผมจะเบอร์ใหญ่จะละเอียดนิดนึงก็จะใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีในการรีวิวให้ดูว่าคุณเลือกรองเท้าเบอร์ใหญ่ไปขายแบบไหน คุณจะไม่ขาดทุน ให้เลือกรองเท้าเบอร์ใหญ่ไปขายแบบนี้ ให้เลือกแบบนี้นะ ก็คือว่าถ้าเป็นอันนี้เป็นของ K-Swiss ถ้าใครมองมันผ่านนี้มองไม่ออกหรอกว่าของอะไรนี่ของ K-Swiss ก็คือถ้าเป็น K-Swiss เป็นยี่ห้อตลาดคุณเลือกไปเลย พูดง่ายๆ Converse คุณเลือกไปเลย อ่ะ Lacoste ตาจระเข้เนี่ย เจอทรงอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นเบอร์ผู้ชายคุณเลือกไปเลย เป็น อ่าแต่พอมาสะดุดตรงนี้ปุ๊บอันนี้ ซูเปอร์ตาเบอร์เบอร์ผู้ชายเลือกไปเลยมันจะเป็นยังไงแล้วแต่ส้นมันจะปะหรือว่าส้นมันจะมีรอยขุยหน่อยอย่างเช่นเสื้อส้นมีรอยขุยหน่อยอย่างเงี้ยคุณอย่าไปใส่ใจเลยไม่มีประโยชน์คือมันไม่มีผลเสียอะไรเลย คือมันจะเซอร์เซอร์เก่าๆขายเป็นแบบเซอร์เซอร์เก่าๆได้ราคาและราคาเงี้ยให้มีส้นขุยๆอย่างนี้หน่อย คุณสามารถตั้งราคาได้แพงๆแต่ถ้าคุณเจอปุ๊บเอ๊ะตัวนี้เบอร์สี่สามยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นยี่ห้อตลาดมันเป็นของมิโซเซียมถ้าพูดไปเฉยๆมันก็อาจจะไม่รู้จักเลย แต่จริงๆแล้วคือ ของมิโซเซียมยี่ห้อเป็นรองยี่ห้อตลาดทั่วไปแต่แต่ว่า ถ้าคุณเจอสภาพนี้ใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างเงี้ยคุณเลือกไปติดไว้ที่ร้านเลยยังไงคุณก็ขายได้ อ่ะ ถ้าเจอไอ้ดัตอย่างงี้ คุณเลือกไปเลย หัวเชลอย่างนี้ มีปาดส้นอยู่ข้างในอย่างนี้ด้วยนะนะ ปาดส้นข้างในอย่าไปใส่ใจขอให้ตรงนี้เดิมอย่างเดียวพอ ซูเปอร์ตาจะเสียตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่เสียก็จะเลือกไปขายได้เลยเจออย่างนี้คุณเลือกไปเลยนะไม่ต้องไปใส่ใจแวนงั้นอันนี้ Converse Converse ลายอย่างเงี้ย จะเบอร์อะไรก็แล้วแต่คุณเลือกไปเถอะคุณได้เปรียบ ถ้าคิดจะขายจริงๆนะแต่ถ้าใครเป็นอาชีพเสริมอยากจะให้เบอร์นั้นเบอร์นี้มันแล้วแต่คนไม่เกี่ยว แล้วแต่คน อ่ะตัวนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ จริงๆมันมียี่ห้อของมันอ่ะมันจะเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ผมพูดถึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้หมายถึงว่าคนที่ไม่รู้ไงยี่ห้ออะไรที่คนไม่รู้แต่ว่าให้เลือกรูปแบบของมันคือให้เป็นเบอร์ใหญ่และสภาพใหม่ๆอย่างนี้คุณก็จะไม่เสียเปรียบยังไงรองเท้าคุณก็ไม่เสียอันนี้รีบอก เลือกเลยถ้าเจออย่างเงี้ยเจออย่างงี้คุณเลือกเลย นี่ถ้าเจอไอ้ด้านรุ่นอย่างงี้ข้างในส้นมันจะขุยๆนิดนึงนิดหน่อยช่างมันอย่าไปใส่ใจแต่ให้หน้ารองเท้าตรงนี้ห้ามขาด คุณเลือกเลย ไนกี้อย่างเงี้ยคุณเลือกเลย เจอคุณเลือกเลยจะสีอะไรแล้วแต่อย่าไปใส่ใจ อย่าไปใส่ใจคือเอารองเท้าในร้านเราสวยก่อนแล้วมียี่ห้อไว้ก่อนอ่ะ อ่ะถ้าเจอหนังเงี้ยไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรเพราะว่า เจอหนังนี้สวยสะอาดแล้วก็ค่อนข้างใหม่ เลือกได้เลยแค่นั้นพอ คุณจะอยู่รอดเลย คุณอยู่คนบางคนเห็นผมผมก็ขัดไม่ได้การเลือกของแต่ละคนไม่เหมือนกันไอดาสตัวเมื่อกี้ นี่ก็ไอดาส เนี่ยเลือกมาเลยนะเนี่ยเจออย่างเงี้ยคนนี้สวยๆนะเลยเนี่ย ผมไม่รู้เนี่ยชุดนี้มาพี่น้ำไม่ได้บอก เพราะว่าพี่น้ำเป็นคนเช็คของแล้วก็ เวลาส่ง นี่ เห็นไหม ตาไก่เลยคอกเนี่ยเก่าๆให้ยีนเงี้ยบางทีเห็นสีมันซีดๆก็เขาจะไม่เอากันคิดผิดก็คือมันเป็นเลอคอกถ้าทรงอย่างเงี้ยไปขายในเพจมันจะเก่าแล้วมีราคาเหมือนคุณเล่นเสื้อวงเสื้ออะไรเงี้ยเสื้อเก่ามือสองอันนี้ Converse เบอร์ใหญ่เลือกไว้ ตัวนี้ของอะไรปะตัวนี้ตาไก่เหมือนกัน Le Coq ตาไก่เบอร์สี่สามเจออย่างเงี้ยเลือกเถอะไม่เสียเปรียบ อ่ะถ้าขยับมาปุ๊บมาเจอยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไม่คุ้นเลยแต่ว่าทรงมันสวยคุณดูเด็ดทรงสวย สวยมาก อันนี้ไนกี้ ถ้าตัวนี้เป็นแวนนะ อ่าตัวนี้เป็น Pro-Spec เป็นทรงกีฬา สี เป็น Pro-Spec Pro-Spec นี่ก็ถือตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ Pro-Spec นี้เบอร์สี่สามสี่สี่ก็เลือกได้เลย ถ้าเป็น Pro-Spec รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้แพงเลย ผมคนไม่รู้จักก็ไม่เอาเลยใช่ไหมแต่จริงๆรุ่นนี้แพงมากขาย สภาพต้องเดิมอย่างนี้ หน้าเท้าตรงนี้ห้ามขาด ในนี้ปะส้นได้นิดหน่อยหรืออาจจะไม่ปะเลยก็ได้ ข้างในส้นเนี่ยนะ ข้างในส้นนะครับ ไม่ใช่ข้างนอกส้น ในส้น มีขุยนิดหน่อยช่างมัน แต่ว่าอย่าให้เสียหายน่าเกลียดเกินไป อันนี้ New Balance ทรงนี้ก็แพง บางคนไม่รู้จัก อ่า อันนี้แวนหนัง ไม่ต้องพูดถึงสภาพเดิมๆอย่างนี้ สี่ร้อยห้าร้อย ขายในเพจสบาย เอารองเท้าบาส โอ้จำๆเลยเท้าบาสสภาพโคตรเดิม ของอะไรดูเอาเองแล้วกัน Fred Perry Fred Perry เขาจะออกเสียงไงก็ช่างนะ ยี่ห้อนี้ คันเทพ ถ้าเป็นหนังสีขาวเจอยี่ห้อตาลวงข้าวอย่างนี้ จะเรียกตาลวงข้าวเรียกอะไรก็ได้ คุณเลือกไปเลย มันจะมีป้ายหลุดไปข้างนึงก็ช่างมัน บางทีป้ายไม่ครบเราอย่าไปใส่ใจ อย่าขาดอย่าอะไรก็พอ ตัวนี้ Clarks เลยนะครับ เนี่ยหนัง Clarks เลย แปลกจริงๆนะตัวนี้ต้องมีคนเจอปุ๊บต้องรีบเอานะ ถ้ายี่ห้อ Clarks เป็นของอะไรก็ได้ ไปให้เป็นยี่ห้อ Clarks อะ ตัวนี้ของเราเนี่ย อ๋อ ตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ไม่ไม่ไม่รู้หมายถึงว่าผมรู้ แต่ว่ายี่ห้ออะไรที่บางคนไม่รู้อะไม่คุ้นหู แต่ว่ารูปทรงสวยเงี้ยเบอร์สี่สองเลือกไปขายเถอะ ไม่เสียเปรียบตั้งราคาได้ด้วยพวกเนี้ย ที่ผมพูดเนี่ย อันนี้ตาจระเข้หนังตาจระเข้ อันนี้เป็นไนกี้ อันนี้เป็น Fila นะครับผม ของจะมีอยู่วันละร้อยกว่าคู่แค่นั้นเอง ถ้าไม่มีคนสั่งของมันก็ไม่มา ผมก็ขี้เกียจให้มันมา เพราะว่าช่วงนี้มันเงียบๆขนส่งก็มาช้ากว่าปกติ สองวันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้พูม่าเป็นหนังเจออย่างเงี้ยได้เลยก็โอเคละไม่มีละสำหรับมือใหม่เอ่อใครอยากคัดรองเท้าเบอร์ใหญ่ไปขายก็ให้คัดลักษณะนี้จริงๆ ขายเพจขายออนไลน์ได้เลย ตั้งราคาขายอยู่ก็จะขายอยู่ประมาณสามร้อยบาท สี่ร้อยแต่ราคาส่งเราก็อยู่ร้อยห้าสิบส่งห้าสิบคู่ขึ้นไปห้าสิบคู่แถมสามด้วยฮะพอแถมสามเข้าไปจริงๆมันก็ราคาไม่ถึงร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าใครเอาร้อยคู่จะคิดแค่ร้อยสี่สิบแล้วแถมห้า ใครเอาถึงร้อยคู่ก็จะไม่ถึงร้อยสี่สิบอีกก็จะอยู่ประมาณร้อยสามสิบอะไรเงี้ย ราคามันก็ถูกตามจำนวนที่ไอ้นี่ไงเพราะผมขายส่งแต่ถ้าใครคัดไม่ถึงสี่สิบคู่อันนี้ผมช่วยไม่ได้นะผมต้องบวก แต่จริงๆมาไม่มีใครคัดไม่ถึงสี่สิบคู่ส่วนมากอย่างต่ำก็จะสี่สิบคู่ห้าสิบคู่ขึ้นมาอย่างนั้นเลย ส่วนลูกค้าประจำก็จะตัดกันอยู่ที่ร้อยกว่าคู่เพราะลูกค้าประจำจะเป็นร้านที่แบบ เคยขายอยู่ก่อนแล้วเขารู้หลักการคัดรู้หลักอะไรเขาก็จะได้เปรียบ ถ้ามือใหม่ลองไปขายดูก็ลองดูแล้วกัน แต่แนะนำว่าตอนนี้ใครอยากไปขายออนไลน์คัดแบบนี้ใครอยากขายรองเท้าเบอร์เอ่อมือสองออนไลน์เบอร์ใหญ่ให้คัดแบบนี้ อย่างน้อยคุณไม่ขาดทุนแน่นอนโอเคกำไรมากน้อยแล้วแต่การขายของแต่ละคน คนซื้อมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองโอเคพี่ชัชพี่น้ำก็ใครสนใจก็ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด หก แปดเบอร์พี่น้ำก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า เก้านะครับผมจะรีวิวให้ดูเป็นประจำ นะก็โอเค ใครสนใจก็โทรสอบถามได้โอเคแค่นี้แหละสวัสดีครับ